ครับสวัสดีครับ วันนี้ Channel T Kong by ครูก้อง จะมาพาทุกท่านเป่าขลุ่ยรีคอร์เดอร์เพลงช้าง ก่อนอื่นนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ทางด้านดนตรีของ Channel T Kong นะครับ เพลงช้างโน้ตมีดังนี้นะครับ โด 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 ลา ซอน ลา โด ฟา โด ลา ซอน ลา ฟา ซอน ฟา เร ฟา ฟา เร โด ฟา ฟา เร ฟา ฟา เร โด ฟา โด เร โด ลา ซอน ฟา คราวนี้เรามาดูการวางมือ การวางนิ้วของเพลงช้างนะครับ โด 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 ลา ซอน ลา โด ฟา ลองเป่าพร้อมๆกันนะครับ ต่อไปครับ โด ลา ซอน ลา ฟา ซอน ลองเป่าดูนะครับ โน้ตท่อนต่อไปนะครับ ฟาเร ฟา ฟา เร โด ฟา ฟาเร ฟา ฟา เร โด ฟา โน้ตท่อนนี้เป่า2ครั้งนะครับ พร้อมนะครับ ลองเป่าดูครับ ต่อไปครับ โด เร ใช้การปล่อยนิ้วโป้งด้านหลังนะครับ โด เร โด ลา ซอน ฟา หรือจะเป็นโด เร แบบนี้ก็ได้นะครับ โด เร โด ลา ซอน ฟา ลองเป่าดูนะครับ หากว่าท่านใดยังจำการวางนิ้วไม่แม่นนะครับ แนะนำให้ซ้อมใหม่หลายๆเที่ยวนะครับ จนแม่นจนจำได้ เมื่อจำได้แล้ว เรามาเป่าพร้อมๆกันช้าๆทั้งเพลงก่อนนะครับ คราวนี้เราลองเป่าเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ เริ่มครับ สำหรับเพลงช้างก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากทุกๆท่านกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ทางด้านดนตรีของ Channel T Kong นะครับ ขอบคุณครับ